สบายดีท่านผู้ชม
โอ้ บ่ว่าสะดวกคักเลย
เจ้ากำลังเดินทางเข้าไปหาวัด เข้าไปหาวัดคำสะโนดเนาะ จังหวัดอุดรธานี ขับรถเข้าไปอีกประมาณ 5 นาทีก็สิฮอดแล้วเนาะ เพิ่นก็ขายเนาะ อันนี้หยัง บักบอกบักเบง หลวงหลายนำแคมถอกแคมทางเนาะ 8 กิโลก็สิฮอดคำสะโนด เอาครับ ไปชมไปนี่ทางเข้าไปหาวัดคำสะโนดเด้อ เบิ่งไปท่านผู้ชม ทางเข้าไปหาวัดคำสะโนดเนาะ ขวามือนี่แม่นวัดสามัคคีเจริญธรรม เขาเจ้าสิไปวัดคำสะโนดพุ้นแหละเนาะ เบิ่งไปท่านผู้ชม ไปตามให้เบิ่งหนทางหนทาง ถ้าว่าผู้ใดอันเนาะ ให้เป็นอันบทเรียนให้ หรือประสบการณ์ให้ผู้ใดที่มาเนาะ ก็มาเบิ่งตามหนทางนี่แหละ มาตามนี่แหละเด้อ ท่านผู้ชมนี่แหละ กับบ้านเมืองเพิ่นก็เจริญหลายแล้ว ขนาดอยู่แถวชนบทนะนี่ ถือว่าวัดคำสะโนดนี่ ถือว่าอยู่ในเขตชนบท แต่ว่าถือว่าเป็นบ้านใหญ่เมืองใหญ่สมควรแล้ว เพราะว่าเนาะ นี่นะ ทางข้างนี่ 49 บาท นี่นะ หมากบอกหมากเบง เพื่อเตรียมไปเนาะ นมัสการกราบไหว้สักการะบูชาเนาะ พญานาค พญานาคคำสะโนดเนาะ พญานาคคำสะโนดก็ถือว่าเพิ่นเป็นองครักษ์ที่ว่าปกปักรักษาเนาะ คุ้มครองพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ ไปวัดคำสะโนด ตามแคมทางแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละจุดมีเพิ่น เหรียญขาย เนาะ เบง เนาะเป็นรูปพญานาคหั่นล่ะเพิ่น หยิบพับๆๆแล้วให้เป็นรูปคือพญานาคหั้น
มาแต่เช้าเนาะ สิได้กินข้าวกินปลาเลย
หลวงหลายแต่ละจุดละจุดละจุดไปก็แม่น ประชาชนชาวบ้านเนาะเขตบ้านคำสะโนดนี่แหละก็เพิ่นเพื่อเป็นการหารายได้ให้แก่พ่อแม่ประชาชน ชาวคำสะโนดนี่แหละเนาะ ท่านผู้ชมเอ้ย ทางข้างทางก็ขายเนื้อย่างอาหาร
เนื้อย่างกับมันงัวหมูย่างกับมันหมู
อาหารตามสั่งตามซึ่งมีหลวงหลายภายมากเนาะ
เนื้อย่าง
ฮอดแล้วเขาเจ้าก็สิ ถ่ายคลิปให้เบิ่งใหม่เด้อเอาเท่านี้ก่อน